ไม่ได้รับไม่ได้นอนเลยตาไม่ได้รับไม่ได้นอนเลย
โอ้เล่นโซ่แรงกว่าตา
ครับ
โอ้ ก็ได้ข่าวว่าหลุดกี่รอบ
อึ้ง โอ้ลุกสามสี่ห้ารอบจนตาเอาโซ่มาล็อกไว้นู่นเลยนู่น
นะ
ครับ
ก็ถือว่าดีไหมคุณตา ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับผม
ครับ นี่
วันนี้พาควานพาควานไม้มาอีกแล้วนะครับผม
เป็นไงครับพี่คำน้อยนอนวันแรกคุณตา
โอ้ สุดยอดเลยเรื่องเล่นโซ่นี่ ไม่ได้รับไม่ได้นอนเลยตาไม่ได้รับไม่ได้นอนเลย
โอ้เล่นโซ่แรงกว่าตา
ครับ
โอ้ ก็ได้ข่าวว่าหลุดกี่รอบ
อึ้ง โอ้ลุกสามสี่ห้ารอบจนตาเอาโซ่มาล็อกไว้นู่นเลยนู่น
นะ
ครับ
ก็ถือว่าดีไหมคุณตา
ก็ดีอยู่ถ้าล็อกได้แบบนี้ดี
แต่ผม แต่แต่เขาเล่นโซ่ป่ะ
ครับเขาเล่นโซ่
โอ้รอยเล่นโซ่นี่ดำหมดเลยนะครับ
ครับ
อืม ดูครับรอยเล่นโซ่
นี่หลุดหลุดออกหมดเลยนะนี่งอแล้ว
ตอนเช้านะตอนกลางคืนนะ
ตอนกลางคืนครับผม
อืม หลุดเอาหมดเลย
ครับ ตาต้องเอาโซ่มาล็อกไว้เลย
อืม ก็ถือว่าดีเนาะตา
ดีเอาโซ่ล็อกไว้มันไปไม่ได้เลย
ครับ ก็พี่ชายน้อยก็ตอนกลางวันจะเอาออกไหมนี่เอาออกไหม
อ๋อนี่ออกไว้ตรงนี้แล้ววันนี้ไม่ออกไปไหนหรอก
อืม เอาเอาไว้แต่ตอนกลางคืน
ครับไว้ตอนคืนครับผม
อ๋อกลางวันคือจะเอาไว้มาไว้ที่พี่โก้
ครับนี่ไว้ตรง
นี่ไว้ที่ไพพี่โก้นะครับนี่
ตรงพี่โก้ ตัดหญ้าให้ตัดอาหารให้เขาแล้วอาหารให้เขาแล้วนี่
ครับ รถซาเล้งหนึ่ง
ครับ
เยอะนะนั่น
เยอะเลย
สมพ่อไอ้ช้างอ้วนแล้วตาให้กินเยอะดิ
กินเยอะ
ก็เป็นภารกิจอีกหนึ่งวันนะครับ คุณตาบอกว่า มาซอยเบิ้งซื้อๆก็ได้ครับวะ
มาซอยเบิ้งผมแน่
ซอยเบิ้งผมแน่ครับวะ
ครับ
ผม
มัน
ผมก็ไม่ได้มาตัวเปล่านะครับ วู้วันนี้ออกแรง
ออกแรงอยู่
ออกแรงออกแรงครับ เต็มขมับเลยนะครับนี่
เฮ้ย นู่นเฮ้ย อี เบนก็ ครับไปเลย
โอ้
โอ้โห
ก็ พงลมเต็งเลยนะตาโอ้วันนี้ออกแรงนี่เลยออกแรง
อืมนี่แรง
คอเราจูให้ห้าย้อนคอยอัน
ฮะ
ขอเลยเออ ขอเลย
เอา
เออ ครับผม วันนี้ออกแรงครับ ก็ต้อง ศึกษาดูกันไปเรื่อยๆตา เพราะว่า เขาเรียกว่า ยิ่งตกแรง ยิ่งเป็นอันตราย ยิ่งตกแรงยิ่งดุ ตามภาษาคนคนแก่คนเฒ่าเขาพูดนะครับนี่ อืม ก็ถือว่าออกแรงนะครับนี่ออกแรงครับ ช้างเขา ช้างตัวผู้ที่เขาฉลาดนี่เขาจะชอบไปยืนสูงกว่า กว่าควานนะครับนี่ ดูครับเขายืนที่โนนเลยนะครับนี่ เป็น ชัยภูมิที่ดีนะครับนี่ <laughs> แต่ไม่ดีสำหรับเรา
ยังไง
ฮะ
ทำโพนไว้ให้เขาด้วย
<laughs>
ทำจอมปลวกไว้ให้เขาเลย
ก็เราต้องระมัดระวังเอานะครับ อู้วันนี้ออกแรงครับ เมื่อวานไม่แรงวันนี้ออกแรงครับตอนตื่นเช้ามาออกแรงเลย ปกติแล้วไม่รู้ว่าเขาตกกี่เดือนนั่นนี่
อืมตาก็ยังไม่รู้กันนะ
ครับ ก็ชิวๆสบายใจ กินอยู่นะครับสายตามองนะครับนี่
มองอยู่
มองสายตามอง
สายตาเขามองพวกเราอยู่
ครับ ดูเขามองสิครับนี่ อืม
อย่าปล่อยดูสิฮะ
ขี่เลย ไป ท่านเนื้อ อืม ก็ช่วงนี้คือ ช่วงเขาระแวงนะนี่ตกมาได้กี่วันแล้วเจ๊
สามสี่วันแล้ว
สามวันสี่วัน ลูกสมุนก็มาด้วยนะครับนี่ลูกสมุนนี่ <laughs> พี่ทาโร่กับพี่ซูเปอร์ ก็ช้างโตเต็มวัยนี่ น่าจะ ตกมัน น่าจะประมาณสามเดือนนะครับนี่ ถ้าโตเต็มวัยนะครับนี่ ขั้นต่ำเลยน่าจะสามเดือน ถ้าช้างเพิ่งออกใหม่ๆนี่ ก็อยู่ที่ประมาณสองเดือนกว่าๆนี่แหละครับนี่ ก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของช้างด้วยนะครับนี่ ส่วนมากช้างที่เขาทับเป็นนี่เขาจะตกมันเร็วแล้วก็นานครับ
อ๋อ
ก็ที่เห็นเราใส่โซ่สองขานี่เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนี่เพราะว่าช้างเขาอยู่ในเขตชุมชนนะครับ ก็เราต้องเซฟทั้งชุมชนแล้วก็ทั้งควานด้วยนะครับนี่ เพื่อไม่ให้เขาเดินเร็ว ถ้าเขาจะกระโดดใส่มาจริงๆนี่ อย่างน้อยเราก็ต้องใส่โซ่ติดโซ่สองขาเนาะตา
ผม
ครับผมตาเขาก็มองเหมือนกันเลยเนาะ
เดี๋ยว
อืม
มันก็ดูแล้วก็
ถ้าผมถ้าผมขยับตัวนี่
เขาจะฟังนะ
เขาจะมองเลย จะมองผม
ฟังด้วย
เขาจะมองเหมือนเขาจะแอบฟังเราอยู่เหมือนกันนะครับนี่อืมก็ต้องศึกษาด้วยใจกันไปเรื่อยๆเนาะตา
ใช่สิ ไม่ได้หรอกต้องดูเขาไปเรื่อยๆก่อน
คุณตามาเลี้ยงได้กี่เดือนแล้ว สามเดือน
สามเดือนเข้านี่สามเดือน
สามเดือนเต็มๆอืม
สามเดือนเต็มๆเลย ยังไม่ถึงสี่เดือนตกมันแล้ว
คุณตาเลี้ยงช้างอ้วนเนาะ
โอ้แย่เลยถ้าไม่ให้เขากินก็สงสารเขา
ครับผมก็ว่าอยู่
ก็ต้องให้เขากินมั่งไม่ให้เขากินมั่ง
ออกแรงนะครับนี่
อืมเป็นอะไรก็เป็น
พี่โก้นี่ตัวสูงมากเลยนะ สูงกว่าพี่หนุ่มอีกนะครับนี่จะบอกให้
สูงเลยเนาะ
สูงมากเลยนะ หุ่นแบบนี้นี่ท่าทางจะคล่องแคล่วว่องไว
เนื้อตัวเขานี่สะอาดนะ
สะอาดครับ สีผิวสวย
อืมผิวเขาเนียนสวย
ผิวเนียนสวยครับ
มองกับเพื่อไอ้ พานไม้เคยเห็นเขาตกกี่เดือน
ผม ไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณ สองสามเดือนมั้งครับ
ได้ยินปูได้ยินลุงได้ยินปูลุงแกบอกว่ามันตกไม่นานหรอกไม่เกินเดือนหนึ่งไม่ได้เกินสองเดือนหรอก
ผมก็ กะ กะตามประสบการณ์ของผมที่เคยเห็นนะตา
อืม
ช้างโตเต็มวัยน่าจะประมาณสองเดือนถึงสามเดือนมั้งผมว่านะ
แต่ตาว่าไม่เกินสามเดือนนะ
ผมก็ว่าไม่เกินสามเดือนหรอก นี่ท่าทางอย่างนี้นี่เหมือน เหมือนอยากมีเรื่องนะครับนี่ดูแล้วนี่ เพราะว่าเขาไม่กินอ้อยแล้ว ดูแล้ว
มันเขาไม่กินลำมันเลยนี่
เอาไม่กินลำบ่
เออเขากินแต่ใบ
อืม
เขาไม่ค่อยกินลำตัว
เขาก็เชื่อฟังอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันผมว่า เขาก็ยังถือว่ายังเชื่ออยู่นะ
อืมเชื่ออยู่
ยังเชื่ออยู่
โอ้ย
เพราะคุณตาสั่งได้ก็
เดิน เออ เอา
เออ
สั่งกูแต่บะบะหนึ่ง ธรรมดานะ
อ๋อ คือคุณตาบอกว่าสั่งได้แต่ไม่นิ่งเหมือนตอนอยู่นู่น
อืม
ไม่นิ่งตอนยังไม่ตกมัน
อืมมันเรื่อง
ตกมันนี่ สั่งปุ๊บ นิ่งอยู่เฉย อันนี้คือสั่งแล้วหันซ้ายหันขวาใช่ไหมตา
ใช่
หันซ้ายหันขวานะครับนี่
มันจะหาเรื่อง
ใช่ เหมือนอยากมีเรื่อง
อยากมีเรื่อง
เราก็ไม่อยากมีหรอกครับ
ผมไม่อยากมีเรื่องกับเขาหรอกครับผมรักเขา
ไม่ใช่เลยหรอกเราก็ เขาเรียกว่าเราไม่ต้องการปะทะดีกว่า
ไม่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 
คือเราตอนนี้คือเราเข้าไปกวาดขี้ได้กวาดมูลได้นี่ เราก็ต้องทำต่อนะครับทำเพื่อให้เขาสะอาดสะอาดเนาะ
ครับ
ถ้าวันไหนกวาดไม่ได้นี่ คือเราไม่กวาดเลยนะครับนี่ ฟางเชือกนี่เข้ากวาดมูลไม่ได้นี่คือไม่กวาดนะครับแต่เราคือ คือตอนเราที่เรายังกวาดได้เราก็ต้องกวาด
ต้องทำให้เขาก่อน
ต้องทำให้เขาก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า
เอ๊ะ
ความสะอาดนะครับต้องต้อง ต้องสะอาดนิดนึง
ต้อง ต้องเอาความสะอาดไว้ก่อน
ครับผม ถ้าวันไหนคือวันไหนเขาหวงแล้วก็วันนั้นคือ
คือเราไม่ต้องทำไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย
ไม่ต้องมายุ่งกับเขาปล่อยเลยครับ
อืม
คือมีหน้าที่โยนหญ้ากับให้อาหารอย่างเดียวนะครับถ้าวันไหนที่เขาไม่ให้เข้านะครับ คือตอนนี้เราเข้าได้เราก็ต้องสู้เข้าอะนะครับ ไม่ใช่สู้สิ เขายัง
เขายังให้เขายังให้เราเข้าเขาอยู่
อืมเขาเขายังเขายังไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ต้องรอไปอีกนานๆแหละครับผม ต้องรอระยะยาวๆครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้เอาความรอ ของพี่โก้ มาเป็น มือมือขวา มือขวาคุณตาเกตนะครับ คุณตาเกตบอกว่ามาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยก็วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ
น้อย
มาอยู่เป็นเพื่อนนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้เราช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับคุณตาครับ